จากใจถึงใจข้าราชการตำรวจฝ่ายอำนวยการตำรวจจังหวัดเชียงใหม่ร่วมตั้งแถวส่งพลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัยไปรับตำแหน่งใหม่รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและซาบซึ้งเมื่อข้าราชการตำรวจฝ่ายอำนวยการตำรวจจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกันตั้งแถวส่งพลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย ในโอกาสที่ได้รับการแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งใหม่รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ท่ามกลางเสียงปรบมือและคำอวยพรจากเพื่อนร่วมงานที่เคารพรัก ฝ่ายอำนวยการตำรวจจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้นำที่เปี่ยม ด้วยวิสัยทัศน์และความเสียสละทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาท่านได้สร้างผลงานและความประทับใจให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาและประชาชนทั่วไปอย่างมากมาย สถานีตำรวจภูธรเชียงดาวช่วยเหลือประชาชน อำนวยการโดยพันตำรวจเอกเสกสรรขันคำนันตาผู้กำกับการสภ.เชียงดาวพันตำรวจโทนิกรสุจริตธรรมรองผู้กำกับการปราบปราม พันตำรวจตรีสมบัติสุยวาสารวัตรปราบปรามหัวหน้า ด่านตรวจอันมีร้อยตำรวจเอกวิมลศรีนรองสารวัตรปราบปราม พร้อมกำลังสายตรวจด่านแก่งปันเต้าระหว่างปฏิบัติหน้าที่ได้มีการร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านบริเวณด่านแก่งปันเต้าจึงรีบเข้าไปตรวจสอบและสอบถามพบว่ารถยนต์ยางรั่วไม่สามารถเดินทางต่อไปได้จึงได้ช่วยเหลือโดยนำยางอะไหล่มาเปลี่ยนและได้รับคำชื่นชมจากชาวบ้าน ตำรวจเชียงรายกงสุลสหรัฐร่วมยกระดับกระบวนการยุติธรรมในมาตรฐานสากลเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการปฏิบัติงานไทย สหรัฐอเมริกา พลตำรวจตรีมานพเสนากุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยพันตำรวจเอกโสพลม่วงเฟืองผู้กำกับการสภ.เมืองเชียงรายพันตำรวจเอกหญิงบุษรินทร์จำรุนรัตน์ผู้กำกับฝ่ายอำนวยการตำรวจจังหวัดเชียงรายพันตำรวจเอกยุทธนายนันโตผู้กำกับสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนตำรวจจังหวัดเชียงรายตรวจคนเข้าเมืองเชียงรายตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนตำรวจท่องเที่ยวเชียงรายและข้าราชการตำรวจที่เกี่ยวข้องประชุมหารือในหัวข้อกระบวนการและหลักการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังร่วมกับคณะกงสุลใหญ่อเมริกาประจำจังหวัดเชียงใหม่ โดยลิเซเอบิสนอสคอนเซอร์เจเนอรัลและคณะณห้องประชุมสองตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายโดยร่วมกันหัวงานบริการบุคคลสัญชาติอเมริกันคุณลักษณะด้านความปลอดภัยของหนังสือเดินทางสหรัฐและวีซ่าสหรัฐการค้ามนุษย์การตรวจจับผู้สวมรอยบุคคลจาก คณะกงสุลใหญ่อเมริกาประจำจังหวัดเชียงใหม่ ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนบูรณาการกำลังฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดยุทธการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายเครือข่ายยาเสพติด ในพื้นที่จังหวัดลำพูนตามนโยบายรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งรัดปราบปรามและแก้ไขปัญหา ยาเสพติด
ตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนบูรณาการกำลังฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดยุทธการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดลำพูนตามนโยบายรัฐบาลเร่งรัดปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ตามที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้มีนโยบายเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดและครบวงจร และนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจังหวัดลำพูนได้มีการดำเนินการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อย่างเข้มข้น ทั้งด้านการป้องกันและการปราบปรามโดยกำหนดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยและลดปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนชาวจังหวัดลำพูนอย่างยั่งยืนกระผมขอให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและเจ้าที่ปฏิบัติงานทุกท่านปฏิบัติภารกิจในการปิดล้อมตรวจค้นเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบดำเนินการอย่างเข้มข้นจริงจังและบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่กระทำผิดอย่างเคร่งครัดและคำนึงถึงความปลอดภัยของกำลังพลเป็นสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอปล่อยแถวการปิดล้อมตรวจค้นเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ตามนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของกระทรวงมหาดไทยณบัดนี้